สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Bangkok Design Week ซึ่งงานนะคะก็จะมีตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานจะจัดขึ้นทั้งหมด ห้า ย่านด้วยกันนะคะ ก็คือย่านที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นเจริญกรุงตลาดน้อย ย่านที่สองก็จะเป็นสามย่านนะคะ และย่านต่อมาก็จะเป็นทองหล่อเอกมัยนะคะ และย่านที่สี่ก็จะเป็นย่านเกี่ยว เอ่อ แถวแถวอารีสะพานควายนะคะ แล้วก็ย่านสุดท้ายย่านที่ห้าก็คือย่านพระนครค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไปรษณีย์กลางบางรัก บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีบูธต่างๆมาออกกันเป็นบูธเกี่ยวกับงาน design น่ารักน่ารักเก๋ๆ แล้วข้างในนะคะ ก็จะมีงานที่เป็นความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับกรุงเทพนะคะ ทั้งความเป็นไปได้ของกรุงเทพแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ด้านอื่นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่างานนี้มีความน่าสนใจแล้วก็ สวยมี design ดีๆยังไงไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในตึก tcdc นะคะ คือชั้นหนึ่งเนาะ ถึงเวลาที่แบบลงทะเบียนเช็คอิน แล้วก็ได้ wristband เข้ามาแล้ว ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พอเดินเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นนิทรรศการของ Pinkoi Gift Guide น่ารักมาก เป็นของที่แบบ design สร้างสรรค์ แล้วก็จะมีเกมให้เราเล่นด้วยนะคะ สำหรับวันวาเลนไทน์ว่าแบบเธอชอบไปร้านอาหารอะไรมากที่สุด ก็จะให้เราแบบร้อยได้ แล้วก็มี แผ่น ให้เราเก็บ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เอ่อ ชั้นบนสุดนะคะ ก็มีการแสดงนิทรรศการอาหาร จากหลายที่เลยนะคะ แต่ว่าวันที่แสดงเนี่ยเราไม่รู้ว่าจัดแสดงถึงวันไหนนะ อันนี้จำไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นที่นิทรรศการ แล้วก็มีที่นั่งให้คนมานั่งคุยกัน มีกาแฟเบเกอรี่ขายเล็กน้อย บรรยากาศดีค่ะ ดีมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องสมุดเกี่ยวกับการ design ค่ะ ก็จะมีสมุด เอ่อ มีหนังสือเนาะ หนังสือเยอะมาก แล้วก็แต่ละอันก็ดูน่าสนใจมากด้วย ใครชอบงาน design นี้แบบแนะนำเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนิทรรศการอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับอาหาร ก็คือเอากระดาษเนี่ยมาตัดเป็นอาหาร แล้วก็มีแบบฉายเป็นวิดีทัศน์ที่แบบทำอาหารค่ะ ตรงนี้ก็น่ารักมากนะคะ เป็นเอ่อเมนูแกงส้มดอกแคแล้วเราก็สามารถดึงเมนูเนี้ยเอากลับไปทำที่บ้านได้ด้วย <laughs> เก๋มากเลยค่ะ อันนี้ก็ให้ดูมีหลายเมนูนะคะ และเสียงที่ได้ยินนี้ก็เป็นเสียงสับหมู เห็นแล้วอยากกินมาม่าหมูสับเลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการแล้วก็ขายของเล็กๆน้อยๆ เป็นแบบ design น่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ แล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับย่านเจริญกรุงด้วย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะมาตอนเย็นนะคะ แนะนำเลยน่าจะดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลัง set up กันอยู่ แล้วก็ถ้ามาตอนเย็นอาจจะแบบบรรยากาศแบบแดดร่ม ลมตกอะไรประมาณนี้นะคะ น่ารัก โอ้ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ warehouse ค่ะ ก็คือเดินมาจากไปรษณีย์กลางบางรักนะคะ ก็เชื่อมต่อมาตรงนี้ได้เลย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังงานนะคะ ยังมีหลายที่ก็คือสามารถเดินไปที่แบบ เอ่อ อะไรนะ House Number One ได้ แล้วก็ที่เป็นอะไรนะ Royal อะไรนะ River City ตรงนั้นได้นะคะ แต่ด้วยความนี้เราเหนื่อยมาก เพราะว่ามันยังกลางวันอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเดินดูเล่นที่ warehouse ตรงนี้ไปก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ใน warehouse สามสิบ นะคะ ก็แล้วแต่ว่ามาถึงแล้วอะอยากจะเดินเข้าไปดูนิทรรศการแล้วก็ศิลปะในร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะสามารถให้เราเดินเข้าไปดูได้ แต่ตอนนี้คือแบบเราแบบร้อนนะคะ <laughs> แล้วก็ว่าเอ่อดูผ่านๆให้ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศคร่าวๆจ้า ก็วันนี้นะคะก็พาดูงาน Bangkok Design Week เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบแล้วก็ไปกินไปเที่ยวไปเล่นกันกับเพจนี้แล้วก็ YouTube อันนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย